จังหวัดนครนายกนะครับจับมือหลายหน่วยงานครับเตรียมจัดงานขุนด่านมาราธอน 2568 ครั้งที่ 6 ในวันที่ 19 ตุลาคมนี้ครับเป็นการชิงถ้วยพระราชทานบนเส้นทางธรรมชาติ พร้อมรายได้ส่วนหนึ่ง สมทบมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอด จังหวัดนครนายกครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายก การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว และบริษัทเล็กเลสสปอร์ตจำกัด ออกมาแถลงความพร้อมนะครับการจัดกิจกรรมขุนด่านมาราธอน 2568 ครั้งที่ 6 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ณ เขื่อนขุนด่านปราการชล การแข่งขันครั้งนี้นะครับมีความพิเศษด้วยการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทชายและหญิงของทุกระยะการแข่งขัน ทั้งมาราธอน 42 กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลเมตร และมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร รวมทั้งสิ้น 6 รางวัล นอกจากนี้ครับยังมีถ้วยรางวัลรวม Overall อันดับ 1-3 โดยแยกชายและหญิงครับถ้วยรางวัลรุ่นอายุอันดับ 1-5 ทุกระยะด้วยนะครับ แล้วก็มีถ้วยแฟนซี พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 56,000 บาท โดยแบ่งตามระยะและอันดับของการแข่งขัน กิจกรรมนี้ยังคงเป็นสนามวิ่งมาตรฐานครับ ที่เปิดให้นักวิ่งทุกคนได้สัมผัสเส้นทางท่ามกลางธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ของจังหวัดนครนายก ภายใต้สโลแกน Every Step has a Story ทุกก้าวมีความหมาย ทุกคนมีส่วนร่วม ทุกระยะคือแรงผลักดัน อีกทั้งยังมอบรายได้ส่วนหนึ่งครับ สมทบมูลนิธิธรรมิกชน เพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และผู้แทนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับได้แสดงความมั่นใจว่าการแข่งขันปีนี้เนี่ยจะยกระดับมาตรฐาน และสร้างความประทับใจให้กับนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้อย่างแน่นอน